สวัสดีค่ะ พบกับครูน๊อบและครูโอนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้นะคะครูมาสอนเรื่องการเขียนค่ะ เป็นการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ ทบทวนจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นการเขียนจดหมายลาครูนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเขียนบันทึกประจำวันกันดีกว่านะคะการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ ก็คือการเขียนเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของผู้เขียนนะคะ ว่าไปเจออะไรยังไงมานะคะ มีเหตุการณ์ข้อคิดข้อเตือนใจอะไรที่เราน่าจดจำ หรือเราอยากเก็บไว้ถ่ายทอดให้ใครคนใดคนหนึ่งได้อ่านนั่นเองค่ะ ลักษณะการเขียนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่สั้นๆ ไม่เป็นทางการค่ะ อยู่ที่ตัวของผู้เขียนเองเลยนะคะหลักการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ ก็คือ หนึ่ง นักเรียนเนี่ยจะต้องเขียนวันที่ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ลืมว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่นะคะ เผื่อลืมอะไรเนี่ยสามารถกลับมาเปิดอ่านดูได้เลยนะคะ ว่าเอ๊ะวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับเรานะนะคะ ข้อสองค่ะ ผู้เขียนเนี่ยจะต้องเขียนบันทึกในรูปแบบใดหรือจะขึ้นต้นหรือลงท้ายอย่างไรก็ได้นะคะ ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวให้นักเรียนค่ะ การใช้ถ้อยคำนะคะ ก็จะเป็นภาษาพูด ภาษาง่ายๆ ไม่ต้องเป็นทางการก็ได้เนาะ เพราะเราไม่ได้นำเสนอใครนะคะ แต่ต้องใช้ภาษาที่ไพเราะด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขียนอ่านเองแล้วจะเขียนคำหยาบคายแค่ไหนก็ได้นะคะ เพราะเมื่อเราโตขึ้นไปแล้วหรือคนอื่นมาเห็นเนี่ย มันจะดูไม่ดีแก่ตัวนักเรียนเองนะคะ ข้อสี่ค่ะ ควรใช้คำที่สุภาพไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ที่กล่าวถึงนะคะ เช่นเราไปเจอเพื่อนคนนี้มานะคะ แล้วเราจะไปพูดหยาบคายหรือติฉินนินทาเพื่อนลงในบันทึกประจำวันของเราเนี่ย ก็ไม่เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ อย่างที่เขาบอกกันนะคะ เด็กๆอาจจะเคยได้ยินคำว่าสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุลนะคะ แบบนี้ คำนี้คือคำด่านะคะ นักเรียนเป็นคำสอนที่เป็นคำด่าเลยเนาะ คือถ้าเราทำในสิ่งที่ดีๆเนี่ย คนก็จะมองเราและครอบครัวเราว่าเป็นคนดีนะคะ มีการศึกษาแล้วก็มี อ่า ข้อคิดการคิดที่ดีนะคะ ส่วนข้อห้าค่ะ การเขียนนะคะ จะต้องได้ใจความแสดงความคิดความรู้สึกและข้อเสนอแนะค่ะ ไม่ใช่ว่าเขียนไปเรื่อย แต่สรุปแล้วกลับมาอ่านเองก็ เอ๊ะ เราเขียนถึงอะไรนะคะ การเขียนที่ดีจะต้องมีใจความสำคัญนะคะ บอกว่าเราไปเจออะไรมารู้สึกอย่างไรนะคะ มาดูที่ตัวอย่างการเขียนบันทึกประจำวันกันนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่ารูปแบบเนี่ยจะการเป็นการเขียนบรรยายนะคะ ว่าเราไปเจออะไรบ้างนะคะ มุมซ้ายด้านนี้เด็กๆเห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะก็จะต้องเขียนวันที่เอาไว้นะคะ แล้วก็บรรยาย อ่ะหน้านี้เขาบรรยายอะไรนะคะ เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม พี่ใหญ่ของชั้นประถมต้น ปีหน้าเราก็จะเป็นน้องเล็กของชั้นประถมปลาย เพื่อนหลายคนเล่าว่าพวกเขาจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันตอนปิดเทอม ทำให้เรานึกถึงคำขวัญที่ว่าเที่ยวไทยคึกครื้น เศรษฐกิจไทยคึกคัก และเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ สำหรับเราแล้วไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือเที่ยวที่ไหน ขอเพียงมีพ่อแม่อยู่ใกล้ๆ ก็แสนสุขใจแล้ว อันนี้เป็นการเขียนบันทึกว่าเขาจะจบปสามแล้วนะคะ แล้วจะไปเป็นพี่ๆปสี่ใช่ไหมเอ่ย แล้วเขาก็นึกถึงนะคะ เป็นคำขวัญการเที่ยวประเทศไทยนะคะ แต่เขาเนี่ยก็คิดกับตัวเองว่าเขาจะอยู่ไหนก็ได้ไม่ไปเที่ยวก็ได้นะคะ แค่อยู่กับพ่อกับแม่ของเขาก็พอนะคะ อันนี้ ไม่ใช้ภาษาที่ไม่สุภาพ และไม่เป็นทางการเกินไปเห็นไหมคะ แต่ไม่มีการเขียนพาดพิงถึงคนอื่นด้วยคำไม่ดีเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างบันทึกการเขียนประจำวันนั่นเองค่ะ การเขียนบันทึกประจำวันนะคะ เป็นการเขียนเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตนเองในแต่ละวัน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ประทับใจหรือเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ โดยที่อย่าลืมนะคะ เราจะต้องระบุวันเดือนปีด้วยนะคะ เผื่อเหตุการณ์นั้นนะคะ เป็นเหตุการณ์สำคัญอะไรในภายภาคหน้าเราจะได้รู้นะคะว่าเกิดวันที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะเรามาถึงเรื่องที่สี่นะคะของการเขียนก็คือการเขียนจดหมายลาครูนั่นเองค่ะ การเขียนจดหมายลาครูนะคะ ก็คือการเขียนเพื่อแจ้งให้ทราบว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนนะคะ หรือเราไม่สบายนั่นเองค่ะ คุณครูเนี่ยจะได้ทราบสาเหตุของการหยุดเรียนของเรานะคะ การเขียนจดหมายลาครูนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองแบบนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ เป็นการเขียนจดหมายแบบลาป่วย และสองแบบมีกิจธุระนะคะลาป่วยเนี่ยเราสามารถเขียนย้อนหลังได้นะคะ เนื่องจากเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะป่วยตอนไหนใช่ไหมคะ ส่วนลากิจธุระเนี่ยเราจะต้องเขียนก่อนอย่างน้อยหนึ่งวันนะคะ สมมุติเราจะไปกิจธุระพรุ่งนี้ วันนี้เราจะต้องส่งจดหมายแล้วนะคะ เพราะว่าลากิจเนี่ยเราสามารถรู้เรื่องล่วงหน้าเนาะ ส่วนลาป่วยเนี่ยเราไม่รู้ล่วงหน้านะคะ ลากิจก็คือ การที่เราลาไปงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือลาไปต่างจังหวัดนั่นเองค่ะ ส่วนลาป่วยก็ไม่สบายท้องเสียเวียนหัว นะคะอ่ะการเขียนจดหมายลาครูจะต้องใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ เขียนเฉพาะใจความสำคัญเท่านั้น ไม่เขียนบรรยายไปเรื่อยนะคะ ใช้กระดาษที่ขาวและสะอาด ไม่ยับยุยี่ฉีกขาดนะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามเรียบร้อย มีไม่มีรอยลบที่สกปรกนะคะ อันนี้คือการเขียนจดหมายลาครูเนาะ เรามาดูที่ส่วนประกอบของจดหมายลาครูกันดีกว่าค่ะ ส่วนประกอบของจดหมายลาครูนะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ส่วนด้วยกันค่ะ ที่แรกเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือที่อยู่ของผู้เขียน ผู้เขียนก็คือตัวนักเรียนเองนั่นแหละค่ะ ให้เขียนที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันคือที่เราพักอาศัยนั่นเองค่ะ เพราะบางคนนะคะ มีทั้งที่อยู่ปัจจุบัน แล้วก็ที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้าน แต่มันไม่ตรงกันเนาะ เช่น สำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยเราอยู่ที่จังหวัดหนึ่งนะคะ แต่ปัจจุบันเราพักอยู่ที่อีกที่หนึ่งนะคะ ให้เขียนที่อยู่ปัจจุบันนะคะ เพราะว่าหากเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะได้ตามตัวถูกจากที่อยู่ปัจจุบันเนาะ อย่างที่สองเลย อย่างที่บอกนะคะ วันเดือนปีที่เขียนจดหมายนะคะ จะต้องเขียนลงไปด้วยนะคะ จะได้เป็นการยืนยันว่าเราเขียนในวันไหนนั่นเองค่ะ ข้อสาม คำขึ้นต้น คำขึ้นต้นก็คือเราจะพูดหรือสื่อความกับใครนะคะ ก็เขียนลงไปนะคะ ข้อสี่ค่ะ เนื้อความในจดหมายนะคะ ก็คือบอกว่าเราเนี่ยจะหยุดวันไหน เราเป็นอะไรนะคะ ข้อห้าค่ะ คำลงท้าย คำลงท้ายเมื่อสวัสดีตรงคำขึ้นต้นใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีคำลงท้ายตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอำลานั่นเองค่ะ แล้วก็ลายมือชื่อผู้เขียนนะคะ ก็ลงชื่อตัวเองลงไปนะคะ ส่วนข้อเจ็ดเนี่ย คำรับรองของผู้ปกครองนะคะ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่เขียนเองนะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่อ่าสามารถรับรองได้นะคะ ว่าที่เราเขียนนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะ ส่วนข้อแปดก็คือการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายนะคะ มีจดหมายนะคะ เราก็ต้องใส่ซองเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อความเรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันการสูญหายด้วยเนาะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่าคุณครูขาทำไมปัจจุบันนี้มีไลน์แล้วนะคะ แต่ยังจะต้องเขียนจดหมายลาครูนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเอกสารสำคัญนะคะ เด็กๆเนี่ยเมื่อผู้ปกครองไลน์มาลาแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนจดหมายเพื่อยืนยันด้วยนะคะ รูปแบบการเขียนจดหมายลาครูนะคะ แบบแรกเลยนะคะ ก็คือเด็กๆนำกระดาษ เอ สี่ มานะคะ ก็พับกลึ่งกลางกึ่งกลางของกระดาษนะคะ คือพับครึ่งไปเลยนะคะ ตามแนวยาวเนาะ ข้อสองนะคะ เขียนที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางหน้ากระดาษด้านขวามือ โดยเขียนที่อยู่ของผู้เขียนเนี่ย ตั้งแต่บ้านเลขที่ซอยถนนตำบลแขวงเลยนะคะ อำเภอเขตนะคะ แขวงในส่วนใหญ่จะใช้ที่แขวงและเขตเนี่ยจะใช้ที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ อย่างของเราเป็นปทุมธานีเนี่ยก็จะไม่มีแขวงแล้วก็เขตนะคะ ก็ใส่จังหวัดลงไป รหัสไปรษณีย์ลงไปนะคะ เช่นตัวอย่างของเขานะคะ เขานำบ้านเลขที่ สี่สิบ นะคะ ซอยกาญจนาคมนะคะ ถนนพหลโยธิน แขวง อ่า มีแขวงรู้ได้เลยค่ะว่าต้องเป็นในกรุงเทพนะคะ แขวงสามเสนในเขตพญาไทนะคะ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ ในแต่ละอำเภอของประเทศไทยนะคะ อันนี้คือรหัสไปรษณีย์นะคะ รหัสไปรษณีย์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อแบ่งแยกโซนของในแต่ละที่นะคะ ข้อสามเนี่ย วันเดือนปีให้เริ่มเขียนที่กึ่งกลางหน้ากระดาษโดยเขียนเฉพาะวันเดือนปีนะคะ ดังตัวอย่างที่คุณครูให้มาตรงนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้คำขึ้นต้นนะคะ ให้เว้นจากขอบกระดาษหนึ่งนิ้ว โดยใช้ว่านี่ใช้คำนี้นะคะ คำขึ้นต้นนะคะ เรียนวรรค การวรรคเนี่ยคือการเว้นหนึ่งตัวอักษรนะคะ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ อันนี้คือคำขึ้นต้นก็คือการทักทายการสวัสดีนั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะ เนื้อความในจดหมายบรรทัดแรกนะคะ ต้องย่อหน้านะคะ เพื่อรู้ว่าเราเริ่มแล้วเนาะ ย่อหน้าคือการกระเถิบเข้าไปอีกนิดนึงนั่นเองค่ะ เขียนบอกสาเหตุของการลาตลอดจนระยะเวลาของการลาในแต่ละครั้งนะคะ นี่เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ เนื้อความของการลานะคะ นี่เห็นไหมตรงนี้เขาจะวรรคไว้เห็นไหมคะ เนื่องจากกระผมป่วยเป็นโรคคางทูม มีอาการบวมและปวดบริเวณคางมาก นี่เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเขาเป็นอะไรนะคะ แล้วมีอาการอย่างไรนะคะ กระผมไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขออนุญาตลาหยุดเป็นเวลาสี่วันนั่นเองค่ะ สี่วันนะ เขา แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยลาหยุดกี่วันนะคะ ตั้งแต่วันไหนจนถึงวันไหนนั่นเองค่ะ ก็คือเขาหยุดสี่วันก็หยุดวันที่สิบเอ็ดหยุดละ สิบสอง สิบสาม และสิบสี่นะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบนี่ จึงเรียนมาเพื่อทราบนี่ก็คือ อ่า คำลงท้ายนะคะ อันนี้เป็นข้อความในจดหมายลาป่วยนะคะ ต่อมาจะเป็นข้อความหรือเนื้อความของจดหมายลากิจนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเนื่องจากดิฉันต้องไปงานแต่งงานของคุณอาที่ต่างจังหวัดในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ดังนั้นดิฉันขอลากิจเป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบเนาะ อย่างจดหมายลาป่วยเนี่ยเด็กๆสามารถมาเขียนวันที่ สิบห้า สิบหก ได้นะคะ เนื่องจากเป็นจดหมายลาป่วยหรือวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยเขียนได้ให้คุณพ่อคุณแม่นำมาส่งที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แต่จดหมายลากิจนะคะ เด็กๆจะไปวันที่ สิบแปด เนี่ย เด็กๆสามารถเริ่มเขียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้เลยนะคะ แล้วนำมาส่งนะคะ เด็กๆจะไม่สามารถเขียนวันที่ สิบเก้า ได้นะคะ เพราะว่าจดหมายลากิจเนี่ยเราสามารถรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าเราจะลากิจไปไหน แต่ลาป่วยเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะคะเรามาดูกันที่คำลงท้ายนะคะ คำลงท้ายก็คือการบอกลานั่นเองค่ะ ข้อหกนะคะ คำลงท้ายให้เด็กๆเขียนตรงกับวันที่นะคะ คำลงท้ายจะเขียนแสดงความเคารพนะคะ โดยที่เด็กๆถ้าเขียนจดหมายลาครูนะคะ เด็กๆจะต้องลงท้ายด้วยสองแบบนี้เท่านั้นนะคะ คือด้วยความเคารพอย่างสูง หรือโดยความเคารพอย่างสูงนั่นเองค่ะส่วนข้อเจ็ดนะคะ ลงชื่อผู้เขียนให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้ายนะคะ ด้วยลายมือที่ชัดเจนอ่านง่ายนะคะ ข้อแปด คำรับรองของผู้ปกครองนะคะ ให้เขียนตรงกับคำขึ้นต้น หลังจากที่นักเรียนเนี่ยเขียนจดหมายเสร็จแล้ว ต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยลงชื่อรับรองว่า นักเรียนป่วยจริง หรือมีกิจธุระจริงนะคะ ก็จะเป็นผู้ปกครองก็จะพูดว่าขอรับรองว่าเป็นความจริงนะคะ แล้วก็ลงชื่อผู้ปกครองลงไป แล้วก็บอกว่าเป็นผู้ปกครองนั่นเองค่ะ คำสรรพนามในเนื้อความจดหมายนะคะ ผู้หญิงนะคะจะใช้คำว่าดิฉันนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะใช้คำว่ากระผมนั่นเองค่ะ อ่ะ นี่นะคะคือลักษณะการเขียนที่ครูบอกนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่านะคะ เมื่อพับกึ่งกลางกระดาษก็จะพับตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เด็กๆก็พับจากส่วนนี้นะคะ เข้ามาทบตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆก็จะได้ตรงนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่อยู่ของนักเรียนนะคะ ไปสอบถามผู้ปกครองมานะคะ ว่าเราที่อยู่ที่ไหนนะคะ วันที่ตรงนี้นะคะ เป็นวันที่ที่เด็กๆเขียนนั่นเองค่ะ คำขึ้นต้นก็เรียน แล้วก็วรรคครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เนื้อความเด็กๆก็เขียนตามที่บอกได้เลยนะคะ ต่อมาก็พอเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ตรงกับเริ่มเนื้อความเลย ให้บอกว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบ คำลงท้ายนะคะ ก็คือด้วยความเคารพอย่างสูง หรือโดยความเคารพอย่างสูงนะคะ ก็ลงชื่อนักเรียนลงไปเนาะ ต่อมาก็ผู้ปกครองก็จะเขียนว่าขอรับรองว่าเป็นความจริงนะคะ ลงชื่อผู้ปกครองลงไปนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะของจดหมายเขียนลาครูนะคะ ก็คือจดหมายลาป่วยนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเขียนที่อยู่นะคะ ที่อยู่ของนักเรียนนะคะ ตรงนี้เป็นวันที่ที่เขียนนะคะ เห็นว่าตรงกลางหน้ากระดาษเลยนะคะ ก็มีคำขึ้นต้นนะคะ คำขึ้นต้นจะเว้นจากขอบกระดาษมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็เนื้อความนะคะ ก็จะวรรคมาอีกนิดนึงนะคะ ก็พูดไปบอกไปว่าเราจะหยุดถึงวันไหนนะคะ จากนั้นนะคะจึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ วรรคต่อมานะคะ ตรงกับเนื้อความเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ เป็นคำลงท้ายจะตรงกับวันที่เลย และเด็กๆก็จะต้องลงชื่อตัวเองนะคะ จากนั้นค่ะ ผู้ปกครองก็ รับรองความเป็นจริงนะคะ และนี่นะคะเป็นการเขียนนะคะจ่าหน้าซองจดหมายนะคะ ก็คือหน้าซองจดหมายเราก็จะต้องเขียนว่าเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองค่ะ ก็คือบอกว่าเราจะนำจดหมายนี้ไปให้ใครนั่นเองนะคะ การเขียนจดหมายลาครูนะคะ ต้องเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบการเขียนจดหมายนะคะ มีส่วนประกอบที่ครบถ้วน มีใจความสำคัญ และมีความสวยงามเรียบร้อยนะคะ เพราะว่านี่จะเป็นหลักฐานการลาของเรานะคะ คุณครูประจำชั้นเนี่ยก็จะได้เก็บไว้นั่นเองค่ะ นี่นะคะจะเป็นตัวอย่างการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆเนี่ยมาเขียนบันทึกประจำวันกันเลยดีกว่าค่ะ
มาดูตัวอย่างงานกันนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ ภายในหนึ่งวัน เป็นการเขียนบันทึกแบบรายการนะคะ ว่าในแต่ช่วงเวลาเด็กๆเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นการบันทึกตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยค่ะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ เป็นการเขียนบันทึกประจำวัน โดยการเขียนบรรยายค่ะ ก็จะเขียนว่าวันนี้ทำอะไร ที่ไหนอย่างไรนะคะ และสรุปสุดท้ายคืออะไรนั่นเองค่ะ แต่ที่ลืมไม่ได้หรือขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือวันที่นั่นเองค่ะ ทีนี้มาต่อกันที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายลาครูค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายลาป่วยนะคะ โดยที่โจทย์ให้มาว่า ท้องเสียนะคะ และปวดท้องมาก รับประทานอาหารไม่ค่อยได้นะคะ แพทย์ให้หยุดเรียนเป็นเวลา สาม วันค่ะ ทีนี้นะคะ เด็กๆก็ เขียน ที่อยู่วันที่ วันที่เขียนนะคะ ขอเป็นวันนี้นะคะ นักเรียนเปลี่ยนจาก สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันนี้แทนนะคะ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ก็เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทับ เราอยู่ห้องไหนเราเขียนห้องเราได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนเนื้อความค่ะ ตามเขาได้เลย ส่วนวันที่นะคะ เราเขียนวันที่ สิบ นะคะ เราก็นับย้อนไปอีก สาม วันนะคะ สาม วันก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะเป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ วันพฤหัสแล้วก็วันพุธที่แล้วค่ะ นักเรียนก็ใช้วันที่ สาม วันนั้นได้เลยนะคะ ทีนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะคะ ลงไป ขอรับรองว่าเป็นความจริงก็ให้ผู้ปกครองเขียนให้นะคะ สรุปสุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมจ่าหน้าซองจดหมายนะคะ ไม่งั้นจดหมายจะไม่ถึงมือผู้รับนะคะ นักเรียน วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แต่ให้นักเรียนเนี่ย เขียนทั้งหมด สี่ หน้านี้นะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูได้มอบให้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ